ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกาดนะครับกาดตันตานนท์นะครับก็วันนี้แวะมาเที่ยวที่ศูนย์ร่มบ่อสร้างนะครับก็วันนี้แวะมาหาพี่สาวอ่าพี่สาวชื่อพี่นกนะครับขอพี่นกแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะกนิกาบัวจีนค่ะผู้บริหารรุ่นสามของศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มค่ะ
โอเคครับก็วันนี้เรามีโอกาสมาเที่ยวหาพี่นกนะครับเดี๋ยววันนี้พี่นกพาไปเดินเที่ยวข้างในหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเราเริ่มจากโรงงานไหม
ตาเราเริ่มจากโรงงานดีกว่าป่ะ
อ่าเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูเอ่ออะไรนะ ผู้สูงอายุ
ไปดูผู้สูงอายุ
ไปดูผู้สูงอายุอ่ะดูพี่ก่อน
<laughs> ดูนี่ก่อน
อยากรู้อะไรอยากรู้อะไรก็ถาม
อ่าใน ในข้างในนี่มีมีอะไรบ้างครับพี่
ในนี้เหรอ
เห็นพื้นที่เยอะแยะเลย
มีที่เยอะแยะเนาะที่นี่จริงๆแล้วที่เดิมทีเนี่ยสมัยสมัยพ่อพี่อ่ะมีที่ประมาณไร่หนึ่งก็เป็นบ้านอยู่อาศัยข้างหน้าแถวนี้เป็นทุ่งนาหมด
ครับ ครับ
ถ้านึกภาพไม่ออกก็คือแต่ก่อนตึกแถวไม่มีเป็นทุ่งนาข้างๆนี่เป็นทุ่งนา ที่นี่เนี่ย
อืมฮึ
เราไม่มีไฟฟ้าใช้เองเราต้องไปต่อไฟฟ้าจากบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ห่างกันครึ่งกิโลต่อไฟฟ้าเข้ามาใช้แต่ก่อนที่นี่คือบ้านนอกมากๆจนเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่นี่
อืม อืมฮึ นี่ บ้านบ้านนอกนี่คือยี่สิบสามสิบปีที่แล้วใช่ไหมพี่
สี่สิบปีที่แล้ว
สี่สิบปีที่แล้วโอ
ค่ะแล้วก็พ่อก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาปู่ย่าก็ทำร่มตอนหมดฤดูการทำนานี่แหละก็คืออาชีพดั้งเดิมของปู่ย่าเนาะแล้วพ่อก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปเป็นเออเขาเรียกอะไรไปขี่รถสามล้อไปออกรถสองแถวไปเป็นคนขับรถแท็กซี่แล้วไปเป็นมัคคุเทศก์
เค ครับ โอ้โห
อ่า
เยอะหลายอย่างเลยนะพี่นะ
หลายอย่างหลายอย่างก็ส่งตัวเองเรียนจนวันหนึ่งพ่อพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ่อสร้าง แล้วคนบ่อสร้างเขาเลิกทำร่ม
อ่าฮะ
เพราะเนื่องจากว่าแต่ก่อนดั้งเดิมเนี่ยร่มบ่อสร้างนี่เขาจะทำชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเขาทำเจ็ดแปดหมู่บ้านในเขตอำเภอสันกำแพงดอยสะเก็ดพอพ่อพาไปอ่ะแต่ละบ้านแต่ละบ้าน คนก็ค่อยๆเลิกทำเพราะรู้สึกว่ามันไม่มีรายได้อะไรไม่มีไม่มีหนึ่งเอ่อขายเป็นชิ้นส่วนเนาะแล้วก็ได้ได้ค่าแรงน้อยแล้วก็เขารู้สึกว่าเอ่ออาชีพไม่มั่นคง
อือฮึ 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 อ
เพราะได้เป็นเป็นรายืชิ้น
มอือฮึ
แล้วก็ร่มมันก็เสียหายเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ความที่เป็นโอกาสของความเป็นมัคคุเทศก์เนี่ยก็เห็นเรื่องของต่างชาติเขาสนใจก็เลยเอ่ออยากจะรักษาไว้เพราะเป็นอาชีพของปู่ย่าด้วยก็เลยมาร่วมรวบรวมชาวบ้านที่รู้จักกัน เจ็ดแปดหมู่บ้านนี่แหละมาทำร่มที่นี่
อ๋อ
เริ่มกันสิบสองคนตอนนั้นมีแต่คนว่าพ่อบ้าเขาเลิกทำกันแล้วแล้วก็สมัยก่อนเนาะเวลาทำอะไรก็ต้องทำติดถนนแต่พ่อก็ทำหลังบ้านตอนใช้พื้นที่แต่ก่อนที่นี่มันเป็นที่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดไง
อะฮะ
เออเลี้ยงสัตว์เจ๊งหมดก็เลยเอามาทำร่ม
อ๋อ
อ่าก็เริ่มจากตรงนี้ค่อยๆเติบโตไปนี่ก็คือเรื่องราวของพ่อเรื่องราวของอะไรต่างๆอันนี้รุ่นแรกปีสองหนึ่งเราเปิดเปิดศูนย์ร่มปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อ๋อจะมี มีรูปของประวัติ ประวัติความเป็นมาของที่นี่ศูนย์ร่ม
เอ่อนิดหน่อยค่ะว่าเออร่มบ่อสร้างเป็นยังไงเกี่ยวข้องกับเอ่อวิถีชีวิตคนเมืองเชียงใหม่ล้านนายังไงเกี่ยวข้องกับประเทศไทยยังไงแม้กระทั่งอ่าอย่างสมัยที่อภัสราไปประกวด Miss Universe ก็
อือฮึ
สมเด็จเอ่อพระพันวษาพระราชินีเนาะอ่าก็ให้ใช้ร่มบ่อสร้างให้สวมผ้าซิ่นสันกำแพงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อมีแขกบ้านแขกเมืองที่นี่ก็เป็นห้องรับแขกของจังหวัดเชียงใหม่ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ๆเพราะเราตั้งใจจะให้คนมาเที่ยวแล้วก็เห็นคุณค่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไม่มาหมู่บ้านบ่อสร้างหรือร่มบ่อสร้างส่งไปขายที่อื่น
ครับ
คุณค่าก็จะเป็นแค่ราคาเท่าไหร่แต่มันไม่เกิดคุณค่าทางใจ
ครับ
ว่าเออการกระบวนการเนาะมันทำแล้วเป็นแบบนี้เหมือนพ่อเขาจะใช้คำว่าเออเหมือนเราเห็นเขาปรุงอ่ะมันก็จะน่ากิน
อือฮึ
อ่าแต่อันนี้ก็คือเห็นเขาปรุงร่มสร้างร่มขึ้นมาในแต่ละชิ้นแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออจากไม้ไผ่มาเนาะเหลาแต่ละซี่แต่ละอันจะได้ร่มยังไงบ้างใช้สมาธิใช้ความอุตสาหะพยายามหรือว่าใช้เทคนิคอะไรทำให้ไม้เปล่าๆเนี่ยกลายเป็นร่มได้
อันนี้คือเป็น เป็นตัวโครงร่ม
โครงร่มใช้ไม้ไผ่ใช่
อย่างงี้
คืองานหัตถกรรมไม่มีอะไรหรอก มันก็คืออะไรที่เกิดหัวไร่ปลายนาอะไม้ไผ่ก็หัวไร่ปลายนาข้างบ้านทุกบ้านมีไม้เนื้ออ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ไม้กระท้อนอ่ะมันก็มีที่บ้านที่เหลือก็คือใช้เทคนิคว่าเราจะทำไงให้เพื่อการปกป้องแต่สมัยก่อนเนี่ยทำเป็นพุทธบูชา
อะฮะ เออ อ๋อ คือเอา ถ ถวายวัด
ถวายวัดค่ะแล้วก็ถวายเจ้านายสมัยก่อนคนทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ถือร่มกันหรอกเพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นเรื่องปกติตากแดดตากฝนแต่ว่าเวลาผู้ใหญ่เนี่ยคืออย่างพระเนาะก็กันกันแดดกันฝนให้พระช่วงเอ่อเข้าพรรษาแล้วก็เจ้านายก็จะต้องมีข้าราชบริพารกางร่มให้ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดินา
อือฮึๆ อ๋อ เสร็จปุ๊บในนี้ก็จะมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมฮะ
ก็จะมีกิจกรรมด้วยค่ะคือ
แล้วก็ทำร่ม
คือกระบวนขั้นตอนการทำร่มทุกขั้นตอน แล้วก็จน จนจบ แล้วก็แล้วแต่ถ้าลูกค้าอยากจะมาทำเวิร์กช็อปเราก็สอน เพราะที่นี่เนี่ยเรา เอ่อ พัฒนาในส่วนของการเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านหัตถกรรม แล้วก็วัฒนธรรม
เวิร์กช็อปนี่มีเริ่มจากยังไงบ้างฮะเริ่มตั้งแต่ทำร่มเลยไหมครับ
เอ่อ ได้ ได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ค่อยกล้า เพราะว่ากลัวเรื่องมีด ยิ่งคนสมัยใหม่เนี่ยจับมีดไม่เป็น
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
อ่า แล้วก็เขาจะกลัวในเรื่องของการสัมผัสต่างๆ จริงๆเราเปิดเวิร์กช็อปให้ทำตัวทำโครงร่มได้ด้วยแล้วก็แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
คนจะชอบวาดร่มมากกว่า
อ๋องั้นเดี๋ยว
อ่า
พี่นกพาไปดูเรื่อง
งานวาดเนาะ
วาดรูปวาดร่มหน่อยนะฮะ
ค่ะ ก็หลังจากนี้ก็จะมีการหุ้มร่ม พวกนี้จะเป็นงานส่งออกละ เพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตที่นี่จะเป็นงานส่งออก
อ๋อเจ็ด
ต่างประเทศค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็ยัง ยังพอ พอประคองตัวเองได้ด้วยงานส่งออก
แล้วผลกระทบของโควิดเนี่ยมีเยอะบ้างไหมครับมีผลกระทบเยอะไหมฮะ
ไม่ค่ะ ไม่เหลือ
ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือเลย
<laughs> ไม่เหลือเลยค่ะ
ออเดอร์หายไปเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ เยอะค่ะ เพราะว่าต่างประเทศเขาก็กระทบเนาะ มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่ว่า
ครับ
เอ่อ เราจะ คือต่างประเทศเขาไม่กระทบ มีแต่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มัน มันเกิดขึ้นทั้งโลกเศรษฐกิจมันพังหมดค่ะ
ครับ อืมเดี๋ยวนะฮะเห็นมีอันนี้ว่า
วาด
เคสมือถือด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่นี่พี่เขาทำเป็นโมเดลให้ว่าอยากจะวาดยังไง
แล้วก็
สวยนะจ้างวาดได้
อันนี้จ้างวาดได้
ได้ได้
คือถ้ามีออเดอร์ก็สั่งได้
สั่งได้ลูกค้าส่งมาให้ได้ ก็จะมีหลายๆครั้งบางทีลูกค้าจะส่งเป็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ย อย่างเสื้อที่ใส่นี่ก็มีนะอ่าอวดอวดอวดนี่ก็เป็นเสื้อเพ้นท์อ่าให้ลูกค้าส่งมาได้หรือว่าซื้อซื้อที่เราได้
อ่าคือคือหมายถึงว่า
เรารับ
เรารับ paint หมดเลย
รับค่ะ รับค่ะ
ร่มด้วยแล้วก็อะไรก็ได้ที่สามารถ paint ได้ก็คือเรารับ
ได้
paint หมดเลย
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วก็ส่วนเวิร์กช็อปก็คือคนเขาจะเข้ามาดูมาเวิร์กช็อปวาดร่ม
ค่ะ ลูกค้าก็สามารถจอง จองหรือว่า walk in ได้ เดี๋ยวนี้ walk in ได้ แล้วก็เอ่อมาเราก็จะเลือกเซตสีว่าอยากจะ paint ยังไง
ครับ
ก็จะขายเป็นเซตสี แล้วก็มีพู่กันมีอะไรเตรียมไว้ให้ แล้วก็ร่มอยากจะวาดไซส์ไหนก็ได้ แล้วก็จะเอ่อจะต้องการพี่เลี้ยงหรือไม่มีพี่เลี้ยงก็ได้ บางคนลูกค้าที่เขามีพื้นฐานดี เราก็จะมีช่างเราแนะนำเทคนิคการใช้สีเล็กๆน้อยๆก็
อืม
เอ่อลูกค้าก็วาดเอง แต่ถ้าบางคนต้องการครู เราก็เอ่อมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าวิทยากรให้สอน แต่ว่าถามว่าสอนจนเป็นกี่วันกี่ชั่วโมงแล้วแต่คน
แล้วแต่คนแล้วคอร์สหนึ่งปกติใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะพี่
อ่า แล้วแต่คนค่ะ เออใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ประมาณชั่วโมง
ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้างได้
เริ่มต้นที่เริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบไม่แพงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มีเป็นกรุ๊ปมาก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะแพงไม่แพงค่ะ ได้ค่ะจองได้เรารับได้เต็มที่ถ้าเกิดว่าเอ่อช่วงนี้โควิดเนาะเรารับได้เต็มที่วันละห้าสิบท่านต่อรอบต่อรอบแต่ว่าถ้าเหตุการณ์ปกติเรารับได้ถึงสองร้อย
เป็นกรุ๊ปมาเป็นกิจกรรม วันละ ครับ
ค่ะ
มีอะไรพาไปเที่ยวอีกไหมครับ
พาไปเที่ยวอีกไหมเหรอช่วงนี้เสาร์อาทิตย์ค่ะพี่จัดกิจกรรมก็จะจัดกิจกรรมให้กับทางเอ่อพอดีว่าเราได้รับโอกาสจากทางเอ่อกระทรวงวิทยาศาสตร์เอ่อเนาะแล้วก็เขาให้โอกาสเราในเรื่องของอันนี้งานงานโลโก้ลูกค้าสั่งทำได้
อ๋อก็คือสั่งตามทำทำตามแบบโลโก้ของ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้คือของเอ่อร้านอาหาร
ครับ
เป็นพวกร้านอาหารโรงแรมงานแต่งงานอย่างเงี้ยเออเรารับ
คือเขาก็ซื้อไปตกแต่งที่ร้านอาหารด้วย
ใช่ค่ะบางทีก็เขาก็จะเป็นพวกงานพวก give away เนาะแจกลูกค้าเขาค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีการจัดเวิร์กช็อปหน้าโรงงานให้กับเอ่อนักท่องเที่ยวได้มาช้อปปิ้งแล้วก็มีสินค้าที่เป็นสินค้าของชุมชนเป็นญาติพี่น้องของพนักงานหรือคนในชุมชนที่ไม่มีโอกาสในเรื่องของพื้นที่ค้าขายเราก็เปิดให้ช่วงเสาร์อาทิตย์
ครับ
ก็มาขายของที่หน้าโรงงานใช้พื้นที่หน้าโรงงานเรา
อืม
ค่ะในนี้เนี่ยของพี่จะทำในเรื่องของอ่ะไม่ได้เปิดไฟ จะมีของเก่าอันนี้ไม่ขาย
อันนี้ไม่ได้
<laughs> ห้ามเล็ง ห้ามเล็ง
ถ้าขายได้อาจจะอยากซื้อซื้อครับ
ห้ามเล็ง ห้ามเล็งรู้เลย
ต้องบอกก่อนเลย
โอ้รางวัลรางวัลพี่นกเยอะมากเลยรางวัลพี่นก
อันนี้รางวัลอันนี้เป็นร่มเพราะว่าอย่างมันบางทีคนมาเที่ยวโรงงานหรือว่ามาเที่ยวบ่อสร้างหรือหรือภาพจำของร่มบ่อสร้างอ่ะเขาบอกเอ้ยร่มบ่อสร้างเหรอมาจากพม่าอ่าถ้าเป็นฝรั่งเขาบอกว่าร่มบ่อสร้างคือจีนใช่อ่ะคนไทยอ่ะจะบอกว่ามาจากพม่า
อ๋อคือความเข้าใจของต่างชาติ อ๋อ
คนฝรั่งเขาบอกว่ามาจากจีนแล้วก็เลยอ่ะให้ดูนะจริงๆแล้วเนี่ยงานหัตถกรรมมันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศเนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานสะสมของพ่อเราก็เลยว่าเออจากของใต้ถุนบ้านพ่อเก็บไว้ใต้ถุนบ้านไม่มีประโยชน์อะไรยิ่งเก็บยิ่งเก่าก็เอาความเก่าออกมาโชว์ดีกว่าว่าอ่ะเป็นองค์ความรู้ว่าร่มแต่ละประเทศหน้าตาเป็นยังไงแล้วร่มของเราเป็นยังไงที่อยู่ในในโชว์รูม
อันนี้เก่าเก่าจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้เก่าจริงๆอันนี้น่าจะน่าจะเกินหกสิบปีเก่าแต่ไม่ได้เก่าแบบ
อืม
antique อย่างเงี้ยนะ
คือคือเป็นทำเองหรือว่าเห็นที่มีเป็น
ไม่ไม่ไม่อันนี้
ของญี่ปุ่น
ของพวกนี้ของจริงหมดค่ะมาจากต้นต้นฉบับเขาจริงๆ
อ๋อ
ร่มญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ในพิธีเอ่อแต่งงาน
ครับ
อ่าแต่ละประเทศเขาใช้ต่างกันเนาะถ้าเป็นร่มเล็กก็ในงานแบบพวกงานเอ่อดื่มชาอย่างเงี้ยค่ะพิธีชงชาของญี่ปุ่นก็จะใช้ร่มเล็กเกอิชาเขาจะใช้ร่ม
อ๋อ
อ่าร่มจีนก็จะแล้วแต่ร่มจีนร่มพม่า
อ๋อมีหลายหลายประเทศเลยใช่ไหมฮะแต่ละประเทศ
ใช่ค่ะใช่เราก็จะให้เขาดูว่าอ่ะเป็นยังไงบ้างแต่ละประเทศ
เออลวดลายไม่เหมือนกัน
ลวดลายไม่เหมือนกันแล้วก็เนื้อไม้ก็ไม่เหมือนกันถึงจะเป็นไผ่เหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่สปีชีส์แล้วแต่อากาศของแต่ละภูมิประเทศนั้นๆค่ะยิ่งยิ่งร้อนไม้ไผ่มันก็ยิ่งไอทางใต้ๆของโลกเนาะมันก็จะยิ่งไม้ไผ่ก็จะยิ่งไม่ค่อยไม่ค่อยละเอียด บางทีเราก็เอาไว้ใช้ คุยเอ่อคุยกับลูกค้าว่าบางทีลูกค้าบอกฉันอยากได้ร่มแบบจีนอยากได้ร่มแบบญี่ปุ่นที่เนื้อแบบนี้แบบนี้ทำไมเราทำไม่ได้เราก็บอกว่าเพราะเนื้อไม้ด้วยสภาพภูมิอากาศเลยทำให้ปลูกเอ่อไม้ไผ่เนี่ยได้เนื้อไม่เป็นแบบนั้นค่ะ
อือฮึ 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 ผมเห็นมีรางวัลเยอะแยะเลยพี่นกมีรางวัลไหนบ้างครับแต่ละตัว
ใช่ใช่ ก็รางวัลตอนนี้คือหลักๆแล้วก็คือน่าจะเป็นของการท่องเที่ยวเนาะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราจะได้รางวัลในเรื่องของเอ่ออันนี้ในเรื่องของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตอนนั้นเราได้ในเรื่องของเอ่องานเทศกาลร่มตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นในเรื่องของศูนย์เรียนรู้แหล่งเรียนรู้เพื่อการท่องเที่ยว ก็อันนี้ก็จะเป็นงานงานประกวดเอ่อนวัตกรรมเรื่องของเอาร่มไปทำงานร่วมกับกระทรวงวิทย์เรื่องนวัตกรรมเอ่อร่มนาโนกันน้ำอันนี้เป็นรางวัลของพ่อที่จะเป็นอะไรอะผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับการท่องเที่ยวอันนี้เป็นรางวัลของพ่อแล้วก็จะมีเอ่ออาคันตุกะไม่ใช่อาคันเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่ท่านเคยเสด็จมาแล้วก็สมเด็จพระเทพเนาะค่ะก็จะมีลายเซ็นของพระองค์ท่านที่ท่านมามาวาดมาทำกิจกรรมที่นี่ค่ะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาคันตุกะจากเอ่อทั้งเป็นเจ้านายของไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยค่ะก็จะมีลายเซ็นที่ท่านเสด็จมาต่าง
อืมฮึ อืมฮึ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก็ได้พี่
ๆค่ะ
แล้วช่วงเนี้ยตั้งแต่โควิดมาเป็นยังไงบ้างอะพี่
โควิดมาเหรอ ก็โอ๊ยไม่สวนกระแสหรอกก็ตามกระแสเข้าไปมันก็เงียบเงียบเงียบมากเออเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลยเออเพราะว่าคือของเราเนี่ยมีมีช่างที่เราดูแลอยู่ของอำเภอเนาะสันกำแพงดอยสะเก็ดอยู่เฉพาะช่างที่อยู่กับเราในนี้นะก่อนโควิดเนี่ยเออร้อยยี่สิบกว่าคน
ตามกระแสคือ คือเหนื่อยเหมือนกัน อือฮึ ร้อยยี่สิบกว่าคนคือคือหมายถึงเป็นเป็นจ้างประจำ
ร้อยยี่สิบกว่าคนจากแปดหมู่บ้าน จ้างประจำ
จ้างประ
มีจ้างรายวันอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นรายวันประจำแล้วแต่แล้วแต่งานร้อยยี่สิบกว่าคนในนี้ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างที่อยู่กับเราบางคนเนี่ยที่นี่เปิดมาสี่สิบสามปีบางคนก็อยู่ตั้งแต่นับหนึ่งด้วยกันมาบางคนก็ส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะอยู่เกินยี่สิบปีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันมานานมากพอเจอโควิดปุ๊บเนี่ยทุกคนก็แล้วเป็นคนเฒ่าคนแก่เนาะก็ช็อกเลยแหละว่าจะทำยังไงคือช็อกในเรื่องของการปรับตัว
ครับ อือฮึ
เอ่อตัวเราเองก็เอ๊ะจะทำยังไงเราจะไปต่อได้ไหมทีแรกก็ยังปีแรกเนี่ยโควิดแรกเราก็ยังชิลๆเนาะเอ๊ะไม่เคยปิดโรงงานมาขนาดนี้ได้พัก
อืม <chuckles> ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกัน
<laughs> ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นได้พักแปลกๆก็พยายามปรับตัวค่ะพยายามปรับตัวแต่ว่าก็อย่างว่ายิ่งปรับไปก็ก็เจ็บไปเออก็เลยพยายามอยู่นิ่งๆตอนนี้ก็ก็หาทางออกอยู่ว่าเอ๊ะเราจะจะไปยังไงโควิดระลอกน่าจะระลอกสามก็เริ่มปรับตัวใหม่ก็จะเป็นไฮบริดมากขึ้นก็คือเราเอ่อการจ้างงานหรือการทำงานก็เป็นทั้ง
<chuckles> ครับ ครับ
work from home แล้วก็เป็นการทำงานในนี้แต่เราก็ยังต้องเลี้ยงเลี้ยงช่างทั้งทั้งหมดอยู่เพราะเนื่องจากว่าอาชีพนี้ถ้าหมดแล้วหมดเลยคือก่อนโควิดเนี่ยก็จะมีปัญหาตั้งแต่ต้นแล้วว่า ตัวเราเองก็ถามเนาะถามตัวเองมาตลอดว่าตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วแล้วว่าถ้าหมดรุ่นนี้ใครจะต่อ
อือฮึ
อ่าเด็กๆรุ่นใหม่เขาก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ก็ไม่มีใครมาทำงานหัตถกรรม
เทคโนโลยีเราก็พยายามหาแต่ก็ไม่มีใครคุยกับเรารู้เรื่องหรือเราคุยกับใครไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้
<laughs>
อา <chuckles> เออนั่นแหละก็พยายามค่ะพยายามก็มีทั้งทำงานวิจัยถามว่าถ้าอย่างอย่างการอย่างพี่เนาะพี่ก็เข้าเข้าโครงการวิจัยเยอะมากเพื่อที่อยากจะหาโอกาสหรือว่าหาในเรื่องของเทคโนโลยีมาต่อยอดเพื่อให้ช่างหรือว่าเอ่อหัตถอุตสาหกรรมนี้อยู่ได้มันไม่ใช่แค่ตัวเรามันหมายถึงชุมชน
อะฮะ ครับ คือพี่นกช่วยชุมชนค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบชาวบ้านหรือว่าการเห็นข้างในก็จะมีเกี่ยวกับเอ่อที่ให้คนมาซื้อมามาตั้งที่ขายของ
ด้วย ใช
เพราะว่าในช่วงนี้ก็ทุกคนก็ลำบากนะพี่เราก็ช่วยเหลือตรงไหนได้เราก็ยินดีช่วยกันไปแล้วก็อย่างคนพนักงานที่อยู่ตรงเนี้ยอันนี้คือเป็นพนักงานประจำหมดเลย
่ ใช่ เอออันนี้เขาเป็นรายชิ้นเขาเป็นรายชิ้นค่ะก็ก็เพราะว่าแต่ละคนฝีมือไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นช่างทำร่มนี่ก็เป็นรายวัน
อันนี้ก็เป็นรายชิ้น ครับ อ่ะแล้วแล้วอย่างช่วงเนี้ยคือทำแล้วเราไปขายที่ไหนอะพี่
ช่วงนี้โชคดีหน่อยมีออเดอร์
อ๋อช่วงนี้ยังมีออเดอร์
แต่หมดเดือนนี้ก็ออเดอร์หมดละ
หมดแล้ว
หมดละเพราะว่าถ้าเป็นช่วงช่วง peak ก็จะเป็นช่วงเนี้ยค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะสั่งออเดอร์ช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็เอ่อกว่าจะ
สิ้นปี
ship ของไปถึงเมืองนอกก็ประมาณเมษาพฤษภาเข้า summer เข้าพอดีได้ขายถ้าเราส่งส่งอเมริกาหรือยุโรป
อืม เออคือหมายถึงว่าออเดอร์ของพี่นี่คือออเดอร์ออเดอร์ในในต่างประเทศถูกไหมพี่ที่ต้องส่งไป
ต่างประเทศค่ะต่างประเทศส่งไปอเมริกาค่ะ
แล้ว ปกติพวกเนี้ยมันมีส่งสำหรับในในเมืองไทยบ้างไหมพี่
ส่งค่ะส่งค่ะพี่ก็รับทำออเดอร์ด้วยคือก็ทำเป็นพวกกลุ่มโรงแรมพวกร้านอาหารแล้วก็พวกจัดงานอีเวนต์ต่างๆจริงพี่ได้งานอีเวนต์เยอะนะแต่ก่อนอะแต่
อยู่โรงแรม พี่มี อือฮึ เดี๋ยวนี้ไม่มีอีเวนต์แล้วถ้าเกิดแบบมีคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยพี่ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะแล้วถ้าเกิดเขาอยากแบบรับของพี่ออกไปเพื่อแบบไปขายหรือว่าแบบเอ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ยจะได้ไหมพี่
เนาะอีเวนต์เออใช่ ค่ะ ได้ได้ก็ส่วนใหญ่ก็มีลูกค้านะมีลูกค้าถามมาก็มีลูกค้าเอ่อ
ก็มี
inbox เข้ามาเนาะในในเพจของเราเอ่อ
ครับ
Umbrella Making Center ชื่อเขียนว่าร่มบ่อสร้างโดยอย่างเงี้ย Umbrella Making Center แล้วก็หรือไม่ก็ใน
อ่า ฮะอ่าฮะ
add ไลน์เข้ามา ไลน์ ไอ ดี ของเราก็ ยู เอ็ม ซี หนึ่งหนึ่งสองอย่างเงี้ยค่ะก็ทักเข้ามาแล้วเราก็จะมีจะมีฝ่ายขายช่วยแต่แต่ของพี่อะในเรื่องเทคโนโลยีพี่ก็ยังง่อยๆอยู่เนาะอย่างเออไลน์
อือฮึอือฮึ อือฮึ
Business อะไรอย่างเงี้ยพี่ยังทำไม่เป็นเลยก็ก็ยังยังยังไม่ได้
ต้องใช้เวลานิดนึงนะพี่ขายคนไทยปกติพี่ขายต่างชาติเยอะเนาะ
<laughs> ไม่หรอก
แล้วพอมาขายคนไทยอาจจะเหนื่อยนิดนึง
พี่ช้าพี่ช้าในเรื่องพวกนี้ก็คืออย่างน้องๆอย่างอย่างที่เนี่ยความที่อย่างที่บอกเนาะว่าเราอยู่กันนานอยู่กันนานจนเราชินแล้วก็ในเรื่องของเออเราอยู่กันแบบชาวบ้านเราก็จะไม่เรื่องเทคโนโลยีนี่เออเล่นโซเชียลก็คือเล่นไงแต่เวลาสาระทำมาหากิน
ครับ แต่ ยังไม่ได้ขายยังไม่ได้ขาย
ใช่ใช่
ยังไม่ได้ขาย
ปรับตัวเยอะค่ะเราเคยขายท่องเที่ยวเราเคยขายส่งออกแต่พอขายจุกจิกอะออนไลน์มันเป็นอะไรที่เราต้องปรับตัวเยอะแล้วก็ ช่วงที่เรียนออนไลน์
อือฮึ
ก็เหมือนเด็กที่เรียนช้าค่ะเรียนหลายรอบก็ไม่จำ
ก็คือตอนหลักๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยคือขายทำส่งออกใช่ไหมฮะแล้วก็
<laughs> ทำส่งออก
อ่าตอนนี้ก็อาจจะ
ขายท่องเที่ยวตอนนี้จะต้องมาขายออนไลน์ขายปลีก
ขายท่องเที่ยวเป็นออก ขายออนไลน์ขายปลีก
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับพอขายได้บ้างไหมฮะ
ก็ก็ได้นะก็ได้แต่มันก็ก็ยังมีสต็อกอีกเยอะที่ที่ตอนนี้พี่ก็พยายามจะโละสต็อกออกมาให้หมดคือขายของในสต็อกออกมาให้เยอะที่สุดแต่ว่าพอขายออนไลน์พี่ก็ยังยังปรับไม่เป็นเพราะว่าสินค้าเรามีบางอย่างเนี่ยก็คือเอ่อบางประเภทอะมีแค่ชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียวอืมก็ยังคิดว่าเอ๊ะเราจะขายยังไงดี
อะฮะ อะฮะๆแล้วเรื่องของราคามีผลไหมครับเวลาเราเปลี่ยนตลาดเนี่ยสมมุติว่าเราเคยรขายราคาต่างชาติเท่านี้แต่ถ้าเกิดแบบเรามาขายในให้กับลูกค้ากลุ่มลูกค้าคนไทยอย่างเงี้ยเรื่องของราคานี่มีปัญหาบ้างไหมครับ
ค่ะ เอาตรงนะว่าสินค้าที่นี่เนี่ยถึงจะขายต่างชาติก็ตามนะคะแต่ว่าคุณภาพไม่ว่าขายในประเทศหรือต่างประเทศอะเพราะความที่เราชินกับการส่งออกเนาะเพราะฉะนั้นเราจะมีมาตรฐานเดียวคือมาตรฐานเดียวกับการส่งออกแต่ราคาที่เอ่อจับต้องได้
อือฮึๆ อือฮึ อือฮึ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าตอนนี้ราคาจะจะเราจะมีราคาที่ให้ส่วนลดค่ะสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อา
ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะก็ก็ให้ส่วนลดค่ะ
แล้วส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ที่ขายในเชียงเอ่อขายในประเทศไทยเนี่ยพี่ส่วนใหญ่พี่ได้ดูไหมว่าเป็นลูกค้าที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับอืมหมายถึงว่าเป็นลูกค้าในโซนจากที่ไหนหรือว่าอาจจะเป็นลูกค้าเฉพาะในเชียงใหม่อย่างเดียวหรือว่ายังไงครับพี่
เออ ลูกค้าในเชียงใหม่ก็มีแต่ไม่เยอะแต่ก็จะมีลูกค้าในในในภาคกลางกับภาคใต้
ครับ
ค่ะก็จะมีมีแถวอ๋อตรงตรงฝั่งแถว อี อี ซี ก็เยอะแถวระยองจันทบุรีอย่างเงี้ยกลุ่มนี้กลุ่มนี้เยอะนะแปลกดีเหมือนกัน
อือฮึๆ ส่วนใหญ่มาจากไหนอะพี่ลูกค้าพี่คือเป็นลูกค้ามาแต่เดิมอยู่แล้วหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้า inbox เข้ามาหรือผ่าน Google เข้ามาเขามา search เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีก็ลูกค้าปากต่อปากก็มีเขาก็แนะนำกันก็ก็ตอนนี้ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มนี้ถ้าเป็นลูกค้าทางใต้ก็จะเป็นกลุ่มโรงแรมร้านอาหารที่ตอนนี้เขากลับมาเปิด
อ๋อ อืม ครับ อาตอนนี้อย่างการทำการตลาดของพี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมี
ค่ะ
Google
มี Google มีเฟซบุ๊กมี
มีเฟซบุ๊ก
Instagram ยังไม่กล้าพูดว่ากำลังจะเริ่มก็ก็จะจะมีผ่านเอ่อ
อะฮะ
Lazada
ลาซาด้า
ค่ะแล้วก็ในเพจก็เออว่าไปแล้วเนาะ
อะฮะ
อืมก็จะเป็นตามนั้น
ส่วนใหญ่ตอนนี้ลูกค้ามาจากที่ไหนอะพี่มาจากที่ไหนเยอะในการทำธุรกิจ
เฟซบุ๊กค่ะเฟซบุ๊กค่ะเฟซบุ๊กเยอะสุดแล้วก็อันดับรองลงมาก็ผ่าน
ออนไลน์ของเฟซบุ๊กไหมส่วนใหญ่ ครับ
Google
อ๋อกูเกิล
ใช่เพราะว่าเวลาลูกค้าคน search หาคือถ้าเขาไม่รู้จักเราเขาไม่รู้จะหาชื่ออะไรหรอกเขาก็จะคีย์ขึ้นมาในร่มบ่อสร้างมันก็จะเอ่อใน
อือฮึ
Google หาเยอะที่สุดหรือแม้แม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงนี้ก็เริ่มมีการท่องเที่ยวเนาะอ่าเขาก็
อื ม ครับ
search แต่เราไปเที่ยวไหนเราไม่ search ผ่านผ่านเฟซบุ๊กอยู่แล้วล่ะเรา search ผ่าน Google เขาก็จะเจอเราผ่าน
อือฮึๆๆๆ
Google มากกว่า
อือฮึแล้วแล้วตอนเนี้ยอย่างเท่าที่ผมดูก็คือเอ่อเรานั่งคุยกันมาก็คือผมเห็นมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
เอ่อโควิดนะครับแล้วพี่มี plan ยังไงต่อไปบ้างครับพี่ว่าเราจะเราจะทำยังไงให้เราให้ให้เราอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ต้องขายของให้ได้
ที่เราขายของให้ได้
พี่ต้องขายให้ ขายของให้ได้ เพราะว่าถ้าพี่ขายของไม่ได้ พี่ก็ไม่มีเงินมา support ช่าง
ครับ
และถ้าพี่ไม่มีเงิน support ช่าง ถ้าวันหนึ่งพี่ต้องปิดตัวไป
อะฮะ
เออ ที่นี่จะทำอะไร และชุมชนจะไปยังไง ชาวบ้านก็กลับมาเป็น เอ่อ ขายของรายชิ้น สินค้าก็จะถูกกดราคา เพราะว่าราคาเท่าไหร่ แต่คุณค่าของงานหัตถกรรมก็ไม่เหลือละ เพราะว่าคนไม่เห็น แล้วก็ช่างฝีมือก็จะค่อยๆหายไป
อืม
ค่ะ ร่มบ่อสร้างหรือว่าหมู่บ้านบ่อสร้างก็จะเป็นแค่ตำนาน
โอเคยังไงก็ขอบคุณพี่นกมากๆนะครับวันนี้ที่ได้มานั่งคุยกับพี่นกแล้วก็ก็สู้ๆกันไปแล้วกันนะพี่
<giggles> สู้กันไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายกัน
ได้ครับ
แล้วก็แวะมาเก็บเรื่องราว ก็เรื่องได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างเนาะ
ครับยังไงขอบคุณพี่นกมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ